พอกลัฟบอกแบบนั้นคือแบบอู้ขึ้นทุกฟีดเลยนะลูก
เห็นแล้ว ใช่แต่จริงๆก็ไม่ได้เชิงประกาศหรือว่าไม่ได้เชิงขายของอะไรขนาดนั้นแค่บอกให้คนรู้ว่าเออผมยังโสดอยู่นะแค่นั้น ครับ
อยากขายของละ
<laughs> แต่ก็ไม่ได้แบบเอ้ยใครสนใจแบบทักเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นครับผม
แล้วมีคนทักเข้ามาไหมคะพอเราบอกว่าเออเนี่ยเราโสดนะเราเหงา
น่าจะมีนะครับน่าจะมีเพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ใช่เด็กติดโซเชียลเท่าไหร่ครับผมเลยอาจจะยังไม่ได้เข้าไปอ่าน DM ด้วย
แต่แปลว่าไม่เคยเข้าไปดูว่ามีคนแบบมีใครเข้ามาแบบ
เคยเข้าไปดูแค่เวลาทำงานครับผมเวลาแบบไปทำงานกับglobal เงี้ยครับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวก account แบบพี่ๆที่แบบเป็นเพื่อนต่างประเทศที่แบบเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีแอบเข้าไปดูบ้างว่าแบบเผื่อพี่เขาแท็กรูปมาหรือแท็ก story มา
แปลว่าถ้าใครจะจีบกับคือ
อะไรแบบนี้
direct ไม่ช่วย
ก็ถ้าเห็นก็อาจจะช่วยครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะครับผมและโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอยากรู้จักแบบ เจอหน้าค่าตากันก่อน
เวลาเห็น
ค่อยทำความรู้จัก
ด้วยตาเนื้อนะมัน
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นก่อน
ไม่เจอใครที่ทัชใจบ้างเลยเหรอ
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับผม
จีบสิคะ
<laughs> มันผ่านมานานแล้วเหมือนกันครับผมก็
จีบสิคะ
ไม่
อายุ
ให้มันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วกันครับผมแค่มันไม่ได้มีจังหวะได้คุยได้อะไรก็นั่นแหละ
แต่เขาบอกว่าถ้าพี่กัฟอยากจะมีแฟนพี่กัฟต้องออกจากบ้านก่อนดิ
ตามจังหวะครับ <laughs> แล้วให้แฟนหาที่บ้านไม่ได้ครับ
ไม่แล้วคนเราไม่รู้จักกันเขาจะเข้าบ้าน
เขาใครเขาจะกล้าเข้าบ้านเหรอ
<laughs>
เราต้องหาแฟนก่อนลูก เราต้องหาแฟนก่อนนะ
อ่ะก็อาจจะเจอตามที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแทนเนี่ยครับเป็นจังหวะเวลาที่เราออกจากบ้านนี่คือเวลาทำงานนั่นเองครับ
อ๋อ
ความโสดนี่ทำให้เหงาไหมครับ
อะไรนะครับ
ความโสดนี่ทำให้เหงาไหมครับ
เหงาไหม เอาตอบจริงๆหรือตอบแบบดาราดีครับ
ตอบแบบกัฟอะ
เอาดอกดาราก่อนก็ได้
ถ้าตอบดาราก็ไม่ค่อยเหงาอ่ะเพราะมีน้องแมว <laughs> สองตัวอยู่ที่ห้อง
ตอบจริงๆอะ
แล้วถ้าตอบจริงอ่ะ
อ๋อจริงก็เหงาแหละก็เหงาแหละเพราะว่าเอาจริงๆน้องแมวเขาก็ช่วยเราได้ในส่วนเรื่องของการทำงานและกันที่แบบเราทำงานกลับมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยได้มาเจอหน้าน้องได้มาเล่นกับน้องก็ช่วยแบ่งเบาความเหนื่อยเราแต่ว่ามันก็จะ ต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบ คอยช่วยฮีลทางใจบ้างครับ
อยากมีที่ปรึกษา
อ่ะถ้ามีก็ดีถ้ามีแล้วปรึกษาได้ด้วยก็ยิ่งดีมากๆเลยครับ
เพื่อนๆหาให้บ้างไหมครับ
อะไรนะ
เพื่อนๆรอบข้าง
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยผมว่าเพื่อนๆเขารู้นิสัยผมมากกว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดสมมุติแบบผมจะคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาแบบ จากตัวผมเองเขาเลยแบบไม่ค่อยจะยัดเยียดใครเข้ามาให้เท่าไหร่ ครับ
ปัญหาหลักๆอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
แต่ว่าแบบพอมันมีข่าวอะคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ค่อยมีใครเชื่อว่าคุณโสดจริงๆไม่รู้คนบอกว่า
<laughs> ทำไมอ่ะ หน้าผมเหมือนคนมีแฟนอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่าแบบโอ้โหหน้าตาอย่างกับจะโสดเหรอ
อืม ก็จริงนะก็โสดจริง
คำว่าก็จริงแต่สะดุ้งอยู่
ก็โสดจริงก็โสดจริงไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันว่าก็มันไม่มีใครครับมันก็โสดอะครับ
วางสายมาทันทีเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคือแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบจะต้องแบบวิ่งตามหาหรือแบบ
เอาไม่ ไม่เลยครับผมก็อย่างที่บอกคือให้มันเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็จังหวะดีกว่าเราอาจจะแบบทำงานงานหนึ่งได้มีโอกาสได้ไปเจอคนที่เราถูกใจอะไรอย่างเงี้ยผมขอให้มันเป็นเรื่องนั้นดีกว่า
โสดมากี่ปีแล้วคะตอนนี้
ถ้าแบบ
โสดจริงๆ
โสดโสดจริงๆก็3 ปีถึง4 ปีได้แล้วเหมือนกัน
อุ้ยเหมือนพี่เลยพี่ก็โสดประมาณ
นาน ใช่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 3-4 ปีประมาณนั้นก็ตั้งแต่ช่วงเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็จะเป็น
อ่าฮะ
feel แบบคุยคุยมากกว่าแต่ก็ไม่ได้แบบมีคบใครจริงๆจัง
อืม แล้วตอนนี้มีคนคุยไหมคะ
ไม่มีครับ
กลัฟคิดว่าคนแบบไหนทำให้กลัฟตกหลุมรักได้
แบบพี่ไหม
อืม
คนใหม่จะทำให้ตกหลุมรักได้ไหมก็ต้องได้แหละครับ
เป็นแบบไหนแบบไหนคนแบบไหนคนแบบไหน
เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มเขินละ
อ่า
คนแบบไหนเหรอครับก็คนที่เข้าใจเราแล้วกันคนที่คอยสนับสนุนเราในการทำงาน
อืม
คนที่รักครอบครัวเราเหมือนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
ดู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 เออทำไมเดินเออ
ทำไมต้องเขินเวลาที่จะบอกสเปกอะทุกครั้งที่แบบพอถามเรื่องว่าสเปคเป็นแบบไหน
เอ้ย คือ ไม่รู้ว่ามันเขินเองครับมันเขินเอง
เออ
ตอนนี้คอแดง ตอนนี้ตัวแดงมาก ตัวแดงมากพี่กราฟ ตัวแดงมาก
แต่พี่กับ
เราเบรกถ่ายกัน <laughs> อ่ะถามต่อถามต่อถามต่อ
ทำไมมันแบบทำไมมันอาการเขินทุกครั้งที่เวลาต้องพูดถึง
ก็มันไม่มีอ่ะมันไม่รู้จะพูดถึงใครอ่ะมันแค่พูด
แล้วถ้าเกิดมันมีมันยิ่งเขินกว่านี้เหรอครับ
คนที่มันอยู่ในก็อาจจะเขินกว่านี้
เออนั่นแหละสิ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เราต้องแบบคลั่งรักสุดๆได้เลยใช่ปะ
ก็จริงๆผมเป็นคนที่ ก็คลั่งรัก คลั่งรักระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเราก็เคยพูดไปหลายทีแล้วแหละว่าเราเป็นคนที่แบบติดติดเหมือนกันถ้ามี ครับ
ติดแฟน
ติดแฟนติดแฟน
แฟน
นั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ใช่ติดแฟนเป็นคนติดแฟนเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย
ติดแฟน
เออ
ของใครหรือเปล่าครับ
ของพี่ไม่เป็นไรไว้ก่อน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 
อ่ะครับเดี๋ยวเหยียบครับ
แต่ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดไม่ผิดอยู่แล้วคือรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีอ่ะเราอยากอวดด้วยซ้ำ <laughs> ใช่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักของแฟนเราแล้วกัน ถ้ามีนะถ้ามีนะ
เดี๋ยวกลับไปวันนี้ก็เปิด
ครับ
DM เลย เปิดแบบให้เห็น
เออ
เปิดอ่าน
ว่าแท็ก
เดี๋ยวลองกลับไปเช็คหน่อยดีกว่าเผื่อมีเผื่อมีเผื่อ
เปิดอ่านไงเออไปเช็คไปรีเช็ค
แปลว่าจริงๆไม่ใช่คนที่แบบถ้าจะมีใครสักคนไม่ได้คิดที่จะปิดบังว่าเอ้ยฉันจะต้องแบบ
มี
หลบหรือซ่อนหรืออะไร
ผมว่ามันอยู่ที่การคุยกันด้วยแหละ
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติสองคนโอเคที่จะเปิดหรือว่า happy ที่จะแบบใช้ชีวิตแบบนี้ก็จะใช้ชีวิตตามที่สองคนโอเค happy ครับผมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ happy ที่จะเปิดตัวอะไรก็เดี๋ยว เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่าคุณทำงานเยอะขนาดนี้มันจะเอาเวลาที่ไหนไปหา
เวลาทำงานนี่แหละครับ
ทำงาน
ก็เจอทำงานไง
ได้เหรอ
ไม่ก็เผื่อได้เจอใครที่แบบเวลาร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
ได้เหรอ วันนี้คนน่าจะมาประมาณสักเป็นพันคน
วันนี้มีเจอบ้างไหมคะ
เออ
<laughs> ยังไม่เจอ
เจอหรือยังพันคน
ยังไม่เจออยู่แต่ในห้องครับไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่แต่ในห้องแต่งตัวครับ
อันเนี้ย
อ่ะช่วงนี้มีงานอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ครับก็จะมี เป็น